ไอ้เหี้ยสโมกอยู่ด้านบน
พี่หนูนะทำไมมาชาว damage มันสองร้อยสองวะ
สองนัด
ยิงทีละร้อยยิงทีละร้อยหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยอย่างเชี่ย
Spike planted.
วางไหนวะ
วางเอวางเอ
ขอ one tap โชว์หน่อย
ปิงให้ปิงให้
ขอแบบ I see I had I see อะ
มันแจม
เฮ้ยระเบิด
มันแจมเดี๋ยวระเบิด
ยิงไม่ฟังด้วย
One enemy remaining.
เฮ้ยเย้เก้เหี้ยเฮ้ย
Easy
เหี้ยโปปะเนี่ย
โอเค
โอเคบอกเมื่อกี้กูแตก
Last player standing. Clutch.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกมบั๊กอ่ะที่จริงต้องกู้ทันไม่ใช่
โอเค โอเค
เกมวางบอกแบบแม่งโคตรใหญ่
ว่าวอยู่เลย
โอ้ยต้องคือสอน
ใช่ไหม
ต้องคือสอนนี่เล่นปืนนี่ฟังฟังฟังขี้เขาต้องฟังฮะซื้อปืนนี่มาฟังเออซื้อปืนนี่มาเฮ้ยคิงอ่ะซื้อปืนมาเลยเฮียเออคิงเต้ยคิงเต้ยเนี่ยคือปืนก้นหับปอกอ่ะสไนมาสไนมาเลยดิคิงอ่ะ
อะไรเหรอ
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงเอาสไนมาเลยนี่เออฟังฟัง
เออ
พอดิตามอาจารย์มาดิตามอาจารย์มา ห้าคนเนี่ยสี่สี่คนเนี่ยตามอาจารย์มาดิต้องสอนต้องสอนโอ้ยยัดแปะกับปั๊บแป๊ะแต่กู
ไม่โดนไม่โดนแฟดเลย
เออไอ้เหี้ยมาพิตีแปะย่าย
โลม
พอพออาจารย์นี่พออาจารย์เก็บเก็บหัวมันร้อยตัว
เป็นร้อยเฮ้ย
เฮ้ยอาจารย์ยิงโยไอ้เชี่ยมันโป
เป็นร้อย
อย่ามาชอนโดนหัววะ
เนี่ยซิดเอกอันนี้นี่ซิดเอกอาจารย์เองเนี่ยคนนี้คนนี้ซิดเอกอาจารย์
เยี่ยสิเด็กอาจารย์
ต่ออาจารย์สอนกับมือเนี่ย
ไหนต้องใช้ปืนอะไร
นี่นี่นี่ปืนนี่ปืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย
นี่
โอ้ยเหี้ยโอนี่โยนหมด
เฮ้ย
ไม่มีค่าเลย
โอ้ยยึดแม่เราโยนจริงเหรอวะเนี่ย
เอาจริงดิ
นี่ไอ้เหี้ยมึงไปโยนน้ำเหี้ย
เล่นเล่นตามอาจารย์ดีกว่า
เออดีมากดีมาก
ฟังคำที่อาจารย์สอนไว้
ยังไง
ไม่รู้จะพูดที่อะไรเลยไปเฮีย
ดูดูดู เดี๋ยวคลัตชโชว์
แยกกันเราอยู่ แยกหมู่เราก็ตายเหมือนเดิม
เออแย่งมุมก็ตายมันเฮ้ย
ยิงมันดิยิงมัน
ไอตัวนี้เจ็บ สุดเลย
Last player standing.
เฮ้ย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 เอาไม่ได้จับมัน สิทธิ์รัก
โอ้
โอ้ โอ้โหเต็มเลย
บีเยอะ เชี่ยเล่นตามสิทธิ์อาจารย์แล้วลุงวะ
ลุงก็ให้แตกนั่นแหละบ้าเนี่ย เจอเขา
Spike planted.
ยิงล้านแม่งเลยเคย
โอ้เลือดเหลือสองช่วยด้วย
อาจารย์ดูอาจารย์ดู
One enemy remaining.
โอ้ดูมากดีมาก
เป็นไงอาจารย์
เฮ้ยกูหากำกูเนี่ยบังเงาบังเงากูเนี่ยบังเงา
กูกดกูเลือดไม่พอ
ไอ้เหี้ยอาจารย์กับศิษย์เอกตาย
ช่วยด้วย
นี่ต้องหาได้สอนเออเออบอก นี่ต้องหาได้สอน
หลังกล้องบาบู
ไปกองแล้วก็
ตายแล้ว
เอ๊ะ
ตายแล้วตายแล้วมันอยู่ด้านบนอ่ะอยู่ด้านบน เฮ้ยระเบิด เฮ้ยอาจารย์อาจารย์จะหมด นี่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 
ชิบหายแล้ว
เจ้าขวา
ด้านล่าง
โอ้กูไอแตก โอ้บ้านี่เล่นโปรเลยนี่โอ้ดูนะโปร
เฮ้ย ใช่ เชฟโปยิงอาจารย์ได้ไง
เดี๋ยวดูสเต็ปผมอาจารย์
ไวเปอร์อยู่ด้านขวา
ไปไป
โลมาก หลังสโมก
โอ้ไปไม่ถูกเลย
กันลบมากันลบมากันลบมากันมาแฟตโอ้
โอ้แฟด
กูจะเตะหาวะหัว
แฟนทอมรอบสอง มันน่าสัตว์ ไวเปอร์โลมาก นัดเดียวตาย
ควันบุหรี่ไฟฟ้ามันแตกดีเหี้ย
ไอ้เจ็ตอยู่แถวเนี้ย
จะเจ็บมาก
อยู่ขวา
One enemy remaining.
เลน่าร้อนยี่สิบเจ็ด
ขวาขวา
ติดกู้แล้ว
Last player standing.
โอ้โห
โอ้ย
อาจารย์เป็นโลก
เชี่ย
อัจฉริยะ
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ย